สวัสดีครับ มนตรี Power by โคราชนะครับ วันนี้จะนำ เสนอซับวูฟเฟอร์นะครับ ที่ราคาไม่สูงมากนะครับ จะเป็นยี่ห้อของทาง ELAC นะครับ แบรนด์ทางเยอรมันนะครับ อ่าเราไปดูนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นซับ ELAC นะครับ รุ่น Sub หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็น sub ขนาดกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ดอกซับวูฟเฟอร์นะฮะหรือว่า driver อยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ เป็นดอก Kevlar นะครับ จักสานนะครับ ตัวนี้ทนนะครับ ทนแข็งแรง เบานะครับ ตัวตู้เขาจะไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสักห้อง สี่คูณสี่ สี่คูณห้า นะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ เสียงเกินตัวนะครับ ตัวนี้จะมีหน้ากากนะ แต่ว่านี่เราถอดหน้ากากออกนะครับ ไซส์เขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมาะทั้งดูหนังและฟังเพลงนะครับ ออกแนวดุดันหน่อยเก็บตัวไว เพราะตู้เขาจะไม่ใหญ่มากนะครับ ลายไม้สวยครับ ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับ จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เหลืออยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ย้ำนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ยังไม่แกะกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัว demo นะฮะหรือว่าตัวโชว์นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ว่าด้านหลังเขามีอะไรไว้รองรับ การใช้งานสำหรับลูกค้านะครับ อ่าตัวนี้ค่อนข้างครบเลยนะครับ อ่า ก็จะมี volume นะครับ ตัวนี้จะเป็น volume ตัวนี้ sub จะเป็น sub active นะครับ มี amp ในตัว นะฮะ เอาไปสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหาขยายเพิ่มนะครับ ต่อจาก receiver ต่อจาก integrated amp นะครับ ก็จะมี volume นะครับ มี crossover นะครับ นะฮะ มี phase นะครับ ตัว power เนี่ยเราสามารถตั้งเป็น on off หรือ auto ได้เลยนะครับ ช่องต่อก็จะมีให้สองแบบนะครับ line in นะฮะ ตัวนี้สามารถต่อกับพวก receiver หรือ integrate ที่มีช่อง out subwoofer นะครับ ต่อได้เลยนะครับ อ้าวแล้ว แอมที่ไม่มีช่อง out subwoofer สามารถต่อได้ไหม ตอบนะครับ ต่อได้นะครับ โดย ต่อผ่านระบบ High Level High Level ก็คือตัวนี้ครับ นะฮะขั้นตอนการต่อไม่ยากนะครับ ขั้นตอนการต่อนะครับ ต่อจาก integrate ที่ไม่มีช่อง out subwoofer หรือแอม ทุกประเภทที่ไม่มีช่อง out subwoofer ผ่านช่องนี้นะครับ มี in และ out นะครับ นะครับ คือสรุป sub ตัวนี้ใช้ได้ ซื้อไปใช้ได้เลย แม้ว่าแอมคุณจะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ อ่า รู port นะครับ มีขนาดกำลังพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ นะฮะแนวเสียง กระชับนะครับ เบสมาเป็นลูกใหญ่นะฮะเกินตัวจริงๆนะฮะจริงๆถ้า ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนอยากให้ไปลองเสียงนะครับ แล้วคุณจะลองว้าวนะครับ ตู้มันไม่ได้ใหญ่จริงๆนะฮะแต่เสียงนี้ หลับตาคิดว่าเปิดสิบสองนิ้วนะครับ นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ เรามีช็อปออนไลน์นะครับ สามารถ ช็อปออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะฮะไม่จำเป็นต้องเดินทางมาถึงโคราชนะครับ นะฮะแค่ลูกค้า add ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ตัว P ตัว A ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัว P ตัว A ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ มนตรีปีนถานะครับ หรือว่าทาง Facebook Facebook ก็มนตรีปีนถานะครับ นะฮะเงื่อนไขยังไงลองทักมานะครับไม่ยุ่งยากไม่ต้องเดินทางนะครับ รับเงินสดและบัตรเครดิตบัตรเครดิตมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ ไม่ต้องเดินทางนะครับ อ่าตัวนี้อยู่ที่กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ RMS ถือว่าเป็นซับวูเฟอร์ที่ เพียงพอในระบบ home theater หรือระบบ ฟังเพลงสอง channel นะครับ แนะนำนะครับแนะนำซับวูเฟอร์นะครับ ELAC Sub หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ นะฮะลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาซับวูเฟอร์อยู่ ลองหาฟังดูนะครับหรือว่ารีวิวนะครับ แนะนำนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับมนตรี Power Buy โคราชนะครับ
โคราช คะเซ็นทรัลโคราชจัดแคมเปญ Boost Away สินค้าที่ร้าน
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าห้านะครับ
ค้าสินค้าที่ร้านพันทิปและเดชั่นร่วมโครงการ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เก้าห้า ครับมนตรีสวัสดีคร
ซื้อแค่สิบสองรับคะแนนเจ็ดสิบเอ็ดคะแนน
ับ
พิเศษ รับกระเป๋าแอร์พร้อมวันพุธใช้สิบสองคะแนนได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาท ลูกค้าบัตรเครดิตกรุงศรีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน พร้อมรับเครดิตบัญชีเพิ่ม ห้าร้อย บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง หก มกราคม